จัดให้จัดให้อาจารย์ดนตรีจัดให้เลยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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 
ผู้สาวบึงสารลืมบ่าวบึงสารคนนี้ละบอเคยบอกให้อายนี้ มารอ อยู่แคมท่า บ่อนเก่า น้องให้สัญญาก่อนสิจากลา บ้านเฮา ว่าน้องสิคืนกับตาวบุญใหญ่ปีนี้ แน่นอน ผู้บ่าวบึงสารรอสาวตาหวานกลับคืนบ้านนา ทุกวันยืนคอยอยู่แคมทา ด้วยใจห่วงหา อาวรณ์ บอกกินฮอดเขา กลางคืนยังบ่ได้นอนหัวใจอายนี่ออดอ่อน มันวิ่งวอนคำควรหา ลืมแล้วบ่ลาตอนอยู่แคมทา คืนนั้น สองเฮาได้บอกหากัน อ้ายนั้นมีความสุขนักหนา อ้ายยังจำได้ คำสั่งสุดท้ายตอนน้องสิลาให้อ้ายฮักเพียงแก้วตา น้องบอกอ้ายว่า บ่ให้มีภัย ผู้สาวบึงสาร
เฮ้ยโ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 ย
ก็รู้ว่าเขาคนนั้น สำคัญ ใจของเธอทั้งใจมีแต่เพียงเขา ขาดเขาเธอคง แล้วใครเล่าเข้าใจเรา มีเพียงหัวใจเงาเงาที่เฝ้ามองหา ก็รู้ว่าเธอกับเขา กันแค่ไหน แต่ยายหัวไอหัวใจกลับไม่ทำตา เป็นคนมาทีหลัง แล้วยังเป็นมือที่สามที่คอยติดตามเธอเรื่อยไป
โย่โย่โย่
แค่กับเธอคนนั้นฉันต้องปิดต้องตา อยากให้เธอได้รู้เหมือนหัวใจ ว่ารักไม่รักไม่ยอมได้ ขาดเจ้าอย่าขาดเธอ
โย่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  ไว้แล้วลูกสาวเชิญด้านหน้าด้านเวที โย่โย่ เอาเบิดแล้วจะโดยของดีมีหน่อย <laughs> เอาเรื่องไหนมีต่อบ่จังใหญ่คำเพลินพันพันตีคำเพลินเฮานี่เดินทางมาจากกองพันเจ็ดโอ้ยขอบคุณขอบใจเด้อยายเด้อ สละ